นึกถึงความเป็น community เลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นสถานที่พบกับเพื่อนๆบ่อยๆ เห็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นใหญ่มากสวย การที่มีแบรนด์ระดับโลกอย่าง McDonald's แล้วก็ 7-Eleven นะคะ ยังไงก็มีคนค่ะ แถมเอื้อต่อธุรกิจนะคะ บอกทางก็ง่ายค่ะ นึกถึงความเป็น community เลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นสถานที่พบกับเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ บอกว่า Star Avenue ใครๆก็รู้จักค่ะ วันนี้ลองมาดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ตอนเข้ามานะคะ เห็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นใหญ่มากสวยมากนะคะ แล้วก็มีธุรกิจชื่อดังมากมายเลยค่ะ ค่ะก็น่าจะดีค่ะว่าถ้าธุรกิจเราอยู่ที่ Star Avenue ค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าที่ Star Avenue มี McDonald's อยู่ด้านหน้า ถ้าเราบอกใครๆว่าธุรกิจเราค่ะอยู่ใกล้ๆ McDonald's หรือว่าอยู่ที่ Star Avenue ก็จะเป็นการบอกทางที่ง่ายมากขึ้นค่ะ ต่างแน่นอนค่ะ ถ้าอยู่ที่นี่นะคะ ก็เหมือนการซื้อ Community Mall นะคะ มีสิ่งแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกแก่ธุรกิจเรานะคะ แล้วก็มี location ที่ดีมากๆเลย รวมถึงมีที่จอดรถที่สะดวกสบาย นักธุรกิจรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็มักจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ด้วย แล้วก็คิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าบอกว่าอยู่ที่ Star Avenue ค่ะ ยังไงคนก็รู้จักนะคะ ได้ภาพลักษณ์ที่ดีอีกด้วย การที่มีแบรนด์ระดับโลกอย่าง McDonald's แล้วก็ 7-Eleven นะคะ ยังไงก็มีคนค่ะ แถมเอื้อต่อธุรกิจนะคะ บอกทางก็ง่ายค่ะ เพียงแค่บอกว่ามาที่ Star Avenue ค่ะ
Star Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์ที่สุดของแลนด์มาร์คเชียงใหม่ อาคารพาณิชย์สไตล์โมเดิร์น เครือข่ายย่านเศรษฐกิจแห่งอนาคต